ถ้านัก DIY อยากจะมีเครื่องมือช่างสักตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์และคุ้มค่า ในงานสายเชื่อมหรือสายโลหะ Andeli ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับ สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องนะครับผมเครื่องเชื่อมตัวหนึ่งที่เหมาะสำหรับนัก DIY ที่ควรมีไว้ตามบ้านนะครับผมตอบโจทย์ได้ทั้งการตัด การMMA การเชื่อมนะครับผมงานสแตนเลสหรือแม้แต่งานทั่งนะครับผมงานอลูมิเนียมก็สามารถทำได้ นอกจากนั้นก็ยังมีระบบตัดด้วย ใช่ครับ เรากำลังจะพูดถึงตัว Andeli CT520 AC DC นะครับ ซึ่งเป็นระบบ 3 in 1 นะครับผม เดี๋ยวตัวนี้จะมีสเปคเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรีวิวกันนะครับ ในตอนที่ 1 ตอนนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาดูก่อนว่าถ้าเกิด unbox เจ้าตัวนี้แล้วเราจะได้อะไรบ้างนะครับ รุ่นนี้นะครับผม Andeli Thailand เป็นผู้นำเข้านะครับผมมีหลายคนนะครับที่สั่งซื้อทาง AliExpress เองหรืออะไรเองและนำเข้ามาเองนะครับผมแนะนำว่าเราควรที่จะซื้อนะครับผ่านตัวแทนที่จำหน่ายในประเทศไทยนะครับ อย่างน้อยเรามีwarranty จากในประเทศไทยที่ชัดเจนแล้วก็เชื่อถือได้นะครับผมการซื้อเองบางทีพอเครื่องมีปัญหาพอส่งเคลมส่งอะไรเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในการส่งไปส่งมานะครับผมแล้วก็ภาษาที่คุยกัน ไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับ แต่ถ้าอย่างน้อยเราสั่งผ่านตัวแทนไทยมีอะไรอย่างน้อยเขามีทีม service แล้วก็เปลี่ยนเครื่องหรือว่าแก้ไขให้เราได้นะครับ อย่างน้อยมันก็คุยได้สะดวกกว่าครับ โอเค Andeli CT 520 เป็นระบบ 3 in 1 นะครับผม 3 in 1 ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับคนที่เน้นตรงส่วนของงานเชื่อมเหล็กทั่วไปนะครับ เพราะมีโหมด MMA เชื่อมสแตนเลสเชื่อมไทเทเนียม เชื่อมอลูมิเนียมสามารถเชื่อมได้เพราะมีโหมด TIG ซึ่งไม่ใช่ lead TIG ปกติที่เราใช้โดยทั่วไปนะครับ เป็น TIG ที่สามารถเชื่อมในระบบ High Frequency ได้ นั่นคือมีระบบการเชื่อมของสแตนเลสอลูมิเนียมอยู่ในตัวด้วยก็เป็นระบบ AC DC นะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมีระบบ Plasma Cut ให้ด้วยนะครับ Plasma Cut ตามสเปคเองนะครับ ผมก็จะบอกไว้ที่เป็น cut 50 นะครับผม cut 50 โดยทั่วไปแล้วสเปคก็ควรที่จะตัดได้ประมาณ 14-15 มิลนะครับ เดี๋ยวตอนที่เรา test ในภาคปฏิบัติเราก็จะดูอีกทีหนึ่งว่าสุดท้ายตัดได้เท่าไหร่กันแน่นะครับผม โอเค เรามาดูอุปกรณ์ที่จะได้ไปก่อนนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็คุ้มมากๆเลยนะครับ แต่มันก็ยังมีขาดอยู่บางชิ้นนะครับผมอย่างเช่นเกจอาร์กอนนี้ยังไม่มีนะครับผมแต่เกจอาร์กอนพวกนี้มันก็ไม่ได้แพงมากนะครับก็ประมาณสัก 300-400 บาทก็หาซื้อได้ แต่ของที่ให้มาก็ถือว่าคุ้มนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงโต๊ะนี้ก่อนนะครับ โอเคสายนะครับ เนื่องจากเป็นระบบสามระบบนะครับผมสามระบบก็จะมีสายที่เป็นสายการเชื่อม TIG นะครับ หัวที่ให้มาเป็น WP 26 ครับ ซึ่งเป็นหัวที่เราช่างบ้านเราเขาใช้กันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าก็จะสามารถที่จะสลับสายอะไรกับถ้ามีปัญหาก็สายทั่วไปเอามาใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ยาวประมาณตรงนี้นะครับผมเป็นภาษาจีนเนาะไม่แน่ใจว่ายาวเท่าไหร่นะครับผมแต่น่าจะประมาณ 5 เมตรนะครับผม 5 เมตรนะครับ สาย TIG หัว WP 26 นะครับ นอกจากระบบการเชื่อม TIG แล้วนะครับผมก็จะมีอะไหล่นะครับผมอะไหล่ของ TIG นะครับผมก็ให้มาพอประมาณนะครับ ให้มาเป็นกล่องเลยนะครับ ค่อนข้างคุ้มนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าค่อนข้างคุ้ม สาย ground นะครับ สาย ground โอเค แล้วก็ เนื่องจากเป็นระบบการตัด มีระบบพลาสมาด้วยนะครับผมก็จะมีหัวตัดพลาสมาครับ หัวตัดพลาสมา1อันนะครับ ตรงนี้ซึ่งเป็นรุ่นเดียวที่ใช้ ร่วมกับรุ่นตัว Andeli Cut 40 นะครับผม Cut 10 ตัวนี้ก็ใช้ด้วยกันได้ แล้วก็อะไหล่หัวตัดอีก เป็นห่อนะครับ ประมาณ 10 กว่าชิ้นนะครับผมหัวตัดนี้ก็ยาวประมาณ 8 เมตรนะครับผมหัวตัดพลาสมา ระบบ MMA นะครับผมมี ด้ามจับนะครับผมจับ MMA ก็ถือว่าโอเคนะครับ ดูแล้วค่อนข้างแข็งแรงนะครับผมแบบนี้บางยี่ห้อก็ให้มาแบบลักษณะของ ให้มาหัวเนี่ยอ่อนแอมากนะครับผม มีสายแก๊สนะครับผมสายแก๊สก็ยาวประมาณ 3 เมตรนะครับ มีอะไหล่สำหรับหัวต่อที่เป็นหัวยูโรที่ต่อหน้าเครื่องนะครับผม มีสายไฟสำรองนะครับผมสายไฟสำรองนี้ก็จะเป็นลักษณะของสายเชื่อมนะครับ เราก็จะเอาไป ต่อเป็นกราวแยกก็ได้นะครับผมหรือจะไปต่อเป็นหัวเชื่อมก็ได้ครับ แต่จริงๆอันนี้คือที่เขาให้มาเป็นลักษณะของต่อหัวเชื่อมนะครับผมหัวเชื่อม อะไรนะครับผม อะไร สำหรับต่อเข้าเครื่องนะครับ ลักษณะ ของสายท่อยางต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแบบสวมเร็วนะครับ สวมเสร็จแล้วปุ๊บก็จะแน่นเลยนะครับผมเวลาออกค่อยๆเป็นลักษณะของ Quick Release นะครับ อันนี้ทำให้ตู้มันไม่มีสายละเกะละกะนะครับ พอเราจะใช้เราก็ค่อยมาต่อ พอเราจะเอาปุ๊บเราก็สามารถเอาออกได้ง่ายนะครับผมอะไร นอกนั้นก็จะเป็นของเกจนะครับผมเกจดักน้ำนะครับเกจดักน้ำที่ เอาไว้สำหรับ Plasma Cut นะครับเวลาที่เราใช้ระบบ Plasma Cut ครับ แล้วก็มีถุงมือนะครับผม ตรงนี้ถ้าจะขาดก็คงจะขาดอย่างเดียวนะครับก็คือเกจอาร์กอนนะครับก็อาจจะต้องหาซื้อเพิ่มตรงนี้นิดนึงแต่ว่าอุปกรณ์อะไหล่สิ้นเปลืองให้มาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงส่วนของตัวเครื่องกันครับ โอเคนะครับผมเราก็มาดูรูปร่างลักษณะภายนอกของเจ้าตัวเครื่องกันนะครับผมตัวนี้นะครับนำเข้าจากบริษัท Andeli Thailand นะครับ Andeli Thailand ซึ่งก็ เป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการนะครับจาก Andeli ของประเทศจีนนะครับผมตัวรุ่นนะครับจะเป็นตัวรุ่น CT520 ACDC นะครับมีฟังก์ชันอยู่ 3 ระบบนะครับเป็นฟังก์ชัน cut นะครับซึ่งดูจากตาราง Duty Cycle แล้วนะครับตาราง Nameplate แล้วเนี่ยจะเป็น cut 50 นะครับ เป็น TIG นะครับ TIG ACDC นะครับนั่นแสดงว่าสามารถที่จะเชื่อมสแตนเลสอลูมิเนียมไทเทอะไรได้นะครับผม แล้วก็มีโหมดฟังก์ชัน MMA นะครับผม MMA นี่คือชื่อรุ่นก็เป็นลักษณะของ 3 in 1 นะครับ ตรงส่วนของสวิตช์กดนะครับมีอยู่ 3 อันนะครับผมสวิตช์แรกซ้ายมือจะเป็นฟังก์ชัน 2T กับ 4T ให้เลือกในโหมดการเชื่อมของ TIG นะครับผม หรือจริงๆแล้วต้องดูก่อนว่าถ้าเกิดเป็นโหมดของพลาสมาเราใช้ 4T ได้ไหมนะครับผมถ้ากดแล้วปล่อยแล้วก็ลากยาวอย่างเงี้ยครับถ้าได้ก็เจ๋งมากนะครับผมต่อไปสวิตช์ตัวกลางก็จะเป็นฟังก์ชันของการเลือกนะครับผมกระบวนการเชื่อม TIG แบบ AC หรือแบบ DC นะครับผมเป็นลักษณะของ2สวิตช์นะครับผมเป็น2ระดับนะครับส่วนฝั่งปุ่มอันที่ 3 นี้นะครับผมก็จะเป็นปุ่ม 3 step นะครับบนสุดก็จะเป็นฟังก์ชัน cut นะครับผมตัวกลางก็จะเป็นฟังก์ชัน TIG นะครับแล้วก็ฟังก์ชัน MMA นะครับผมตัวนี้ MMA ตรงส่วนของหน้าจอนะครับผมเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับมีปุ่มการเตือนนะครับเป็นปุ่ม OC กับปุ่ม OH Overheat นะครับผม OC ก็คือ Overcurrent นะครับ OH ก็คือ Overheat นะครับผมถ้าเกิดว่าเปิดเครื่อง 2 ปุ่มนี้ต้องไม่ติดเราถึงจะเริ่มทำงานได้นะครับถ้าติดแสดงว่าระบบมีปัญหาหรือมันเกิด Overheat อยู่นะครับผมในเครื่องที่ดีมันจะต้องตัดก่อนที่เครื่องจะพังนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับผมฝั่งซ้ายก็จะ มีเป็นว่าเป็นระบบ IGBT นะครับผมเป็นระบบ IGBT เนาะ ก็เป็นระบบรุ่นใหม่ที่จ่ายไฟได้นิ่งขึ้นนะครับมี พัดลมมีอุณหภูมิความร้อนมีเครื่องหมายเตือนตกใจแล้วก็เป็นแมนนวลนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะสัญลักษณ์ขึ้นเตือนนะครับผม ต่อไปมาดูปุ่มนะครับผมเนื่องจากมัน เป็นลักษณะของหลายฟังก์ชันนะครับ เราก็ต้องมาแยกกันนะครับผมทีละฟังก์ชันว่าแต่ละกระบวนการเชื่อม cut TIG MMA เนี่ยมันใช้ปุ่มไหนบ้างนะครับผมอันดับแรกเรามาที่ ฟังก์ชัน cut นะครับ cut แล้วปกตินะครับผมปกติแล้วเราก็จะใช้ 2 ปุ่มนะครับ ก็คือปุ่ม current ก็คือปรับกระแสนะครับผมปรับกระแสของการเชื่อมว่าเราจะ การตัดนะครับผมว่าเราจะตัดอยู่ที่ กระแสที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี post flow post flow ก็คือเป็นการเป่าลมทิ้งไปนะครับ เพื่อที่จะระบายความร้อนของหัวหลังจากที่เราหยุดเชื่อมแล้วว่าจะ post flow กี่วินาทีนะครับ เป็นการระบายความร้อนนะครับสำหรับฟังก์ชัน cut ก็คงจะมี 2 ปุ่มเป็นหลักนะครับผมเดี๋ยวตอนปฏิบัติเราก็จะมาดูวิธีการปรับปุ่มอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็มาข้ามมา MMA ก่อนนะครับ MMA ล่างสุด MMA นี้นะครับปกติแล้วก็จะมีอยู่แค่ปุ่มเดียวนะครับผมก็คือปุ่มปรับกระแสนะครับ ปรับปุ่มเดียวปุ๊บลากยาวได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูnameplate อีกทีหนึ่งว่า MMA จะสามารถให้กระแสไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่คร่าวๆเห็นเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ 200 แอมป์นะครับผม ต่อไปถ้าเกิดเป็นปุ่มฟังก์ชัน TIG นะครับผมฟังก์ชัน TIG นะครับก็จะแบ่งเป็น TIG AC หรือ TIG DC นะครับผมแล้วก็สามารถใช้ฟังก์ชัน 2T และ 4T ได้นะครับ ถ้าเป็นฟังก์ชัน TIG DC นะครับผมสิ่งที่เราสามารถใช้ได้ก็จะมี P4 นะครับปุ่มซ้ายสุด P4 นะครับตรงส่วนของ current นะครับผม current แล้วก็ตรงส่วนของ post flow นะครับสิ่งที่เราจะใช้ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นฟังก์ชันของ AC นะครับ AC เราก็จะใช้ทั้งหมดทุกปุ่มนะครับผมทุกปุ่มAC ตรงนี้นะครับก็สามารถใช้กับP4 ได้นะครับก็จะให้แก๊สมันออกมาก่อนเท่าไหร่นะครับ ปรับกระแสว่าเราจะเชื่อมกระแสเท่าไหร่นะครับผมถ้าเป็นกระบวนการเชื่อม TIG กระแสสูงสุดอยู่ที่ 200 แอมป์นะครับ200 แอมป์แล้วก็ตรงส่วนของ post flow ปรับได้นะครับ เราสามารถปรับ down slope ได้นะครับ แต่เดี๋ยวต้องลองไปดูว่า down slope มันจะทำงานในโหมด 2T หรือไม่นะครับผมหรือจะทำงานในโหมดทั้ง 2T และ 4T นะครับผมอันนี้ แล้วก็จะมีอีกปุ่มหนึ่งนะครับผมซึ่งอาจจะเรียกชื่อไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับผมแต่ก็คือหลักการก็คือลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นส่วนของปุ่ม AC bias นะครับผม ปุ่ม AC bias จริงๆแล้วมันก็คือปุ่มAC balance นะครับผม AC balance ว่าเราจะให้ความสำคัญ หรือว่าจะให้ความซึมลึก หรือเราจะเน้นการเปิดผิวอลูมากกว่ากันนะครับ ผมก็จะถูกใช้ในกระบวนการเชื่อมอลูในโหมด AC นะครับผม ตรงนี้ก็ค่าเลขหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางนะครับผมถ้าเน้นการซึมลึกเราก็ไปด้านซ้ายนะครับเป็น AC balance เป็นลบ ถ้าเกิดว่าอยากเปิด ผิวออกไซด์มากๆ ก็ปรับมาด้านขวาที่เป็นส่วนของบวกด้านบวกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันง่ายๆที่ ไม่มีระบบเพานะครับ ดังนั้นก็คือปุ่มก็จะมีแค่ 5 ปุ่มนี้นะครับ แต่ก็ค่อนข้างครบนะครับ มันเหมือนตู้ที่เป็นลักษณะของ AC ธรรมดาที่ไม่มีระบบเพานะครับ มาส่วนของขั้วต่อนะครับขั้วต่อจะเป็นขั้วยูโรนะครับผมลักษณะของ Euro type นะครับ ก็เป็นขั้วสวมเร็วนะครับ เสียบแล้วก็บิดก็ใช้ได้เลยนะครับผมก็เป็น standard ทั่วโลกนะครับ เพราะว่าขั้วเกลียวไทยเนี่ยก็จะมีแต่ในไทยเท่านั้นที่ใช้นะครับผม ทีนี้มันก็จะมี จุดต่ออยู่ 5 จุดนะครับผมซึ่งมันก็ล้อกับกระบวนการเชื่อมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในกระบวนการเชื่อม cut นะครับหรือ plasma cut นะครับ จะสังเกตว่าเราจะใช้แค่ 2 ตัวนี้นะครับผม 2 ตัวนี้ แต่จริงๆแล้วมันก็มีอีกตัวคือตัวนี้ที่เป็นสวิตช์กดนะครับผม ดังนั้นก็จะเป็นต่อหัวตัดนะครับผมต่อ สาย ground นะครับ แล้วก็ต่อสวิตช์นะครับผมสวิตช์กดไกนะครับผมอันนี้ก็คือ ฟังก์ชัน cut นะครับผมโหมด cut เนาะถ้าเป็นโหมด TIG นะครับโหมด TIG สังเกตว่าโหมด TIG อันนี้ก็คือต่อหัวทอสนะครับผมซึ่งเป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็นสาย ground นะครับผมสาย ground ก็ต่อตรงนี้ และสวิตช์ก็ต่อตรงนี้นะครับสวิตช์ control ก็จะเป็นการเชื่อม TIG นะครับผมสุดท้ายก็เป็นการเชื่อม MMA นะครับ MMA ก็ใช้แค่ 2 ตัวตรงนี้นะครับผมก็คือตัวนี้เป็นขั้วบวก ตัวนี้เป็นขั้วลบตัวนี้เป็นขั้วบวกนะครับผมก็มาต่อแต่จริง MMA เราก็สามารถสลับกันได้อยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของการสลับสายนะครับผมอันนี้ดังนั้น ถ้าได้ตู้ไปก็ต้องดูสัญลักษณ์ในการต่อหน่อยนะครับผมการแยกปุ่มอย่างนี้มันมีข้อดีตรงส่วนของที่ว่าเราสามารถที่จะใส่สายคาไว้ได้ทุกรูเลยนะครับ แล้วก็สามารถเวลาจะใช้งานก็เราแค่ปรับสวิตช์นะครับผมแล้วก็สามารถใช้ได้เลย ไม่ต้องคอยมาถอดมาเสียบอะไรใหม่นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของเขานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหลังเครื่องกันครับ มาดูตรงด้านหลังของเครื่องนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สายไฟนะครับเป็นปลั๊กหัวกลม ซึ่งเป็นมาตรฐานของ ตู้เชื่อมอยู่แล้วนะครับ จะทำให้หน้าสัมผัสแนบแล้วก็เสียบได้แน่นกว่านะครับ เพราะว่าตู้เชื่อมค่อนข้างที่จะกินกระแสค่อนข้างสูงเนาะ เบรกเกอร์เป็นเบรกเกอร์ลูกใหญ่นะครับผมลูกใหญ่ทำให้ สายไฟที่ต่อข้างในมีความแน่นหนามากขึ้น พัดลมตัวใหญ่นะครับ มีจุดต่อกาวนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยจะต่อกันเนาะแล้วก็มี จุดแก๊สเข้านะครับผมแก๊สตรงนี้ก็จะต่อได้ทั้ง เวลาเราตัดพลาสมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ช่องทางของลมนะครับผมลมปั๊มจากปั๊มลมนะครับผมแต่ถ้าเป็นกระบวนการเชื่อม TIG นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดต่อของก๊าซอาร์กอนเข้ามานะครับ ตรงนี้ครับอันนี้ก็เราก็จะเห็นประโยชน์ของขั้วต่อเร็วนะครับผมเราควรที่จะใช้ระบบขั้วต่อเร็วอย่างนี้นะครับ เพราะอะไรเพราะว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้แก๊สอาร์กอนนะครับ แนะนำก็คือเราควรที่จะต่อนี่เข้าไปแล้วก็สวมตัวนี้ไว้นะครับผมสวมตัวนี้ไว้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาแก๊ส ลมนะจากปั๊มลมมาเพื่อที่จะตัดพลาสมานะครับผมเราก็ต่ออย่างนี้นะครับก็จบนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ระบบแก๊สอาร์กอนเราก็ถอดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เอาสายของอาร์กอนมาใส่อย่างนี้มันก็จะเกิดการสวมได้เร็วแล้วก็สะดวกนะครับผมเราก็ทำสายต่อพ่วงนี้ออกมาเลยยาวสักประมาณ1คืบก็พอจะได้ไม่เกะกะนะครับ ตรงส่วน จุด2จุดน็อต2ตัวนี้ก็เป็นจุดที่จะใส่นี่นะครับ เกจของพลาสมานะครับเกจดักน้ำแล้วก็วาล์วปรับนะครับวาล์วปรับแรงดันของการตัดพลาสมานะครับผมว่าเราจะใช้แรงลมกี่บาร์นะครับผมอันนี้ก็เป็นเกจที่จะ drain น้ำออกนะครับผมก็ใส่ตรงนี้นะครับ เรามาดูด้านหลังตรงส่วนของท้ายเครื่องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโมเดล CT520 AC DC นะครับเชื่อมได้3ระบบนะครับ มีฟังก์ชัน TIG MMA นะครับแล้วก็พลาสมานะครับ มีใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับผมตรงส่วนของฟังก์ชัน TIG นะครับให้กระแสอยู่ที่ 10 แอมป์จนถึง 200 แอมป์นะครับ Duty Cycle ที่ 60% ได้ถึง 200 แอมป์นะครับ Duty Cycle ที่ 100% ให้กระแสสูงสุดอยู่ที่ 155 แอมป์นะครับผมมองตรงส่วนของ MMA เองนะครับก็จะเป็น 10 แอมป์จนถึง 200 แอมป์เหมือนกันนะครับกระแสสูงสุด Duty Cycle ที่ 60% ที่ 200 แอมป์นะครับผม Duty Cycle ที่ 100% อยู่ที่ 155 แอมป์ส่วนสำหรับการตัดพลาสมานะครับผมปรับกระแสได้ที่ 20 แอมป์นะครับ จนถึง 50 แอมป์นะครับก็คือเปรียบเทียบได้กับเป็น cut 50 นะครับผม cut 50 Duty Cycle ที่ 60% จะตัดได้ 50 แอมป์นะครับ Duty Cycle ที่ 100% จะตัดได้ถึง 155 แอมป์นะครับผมตรงนี้ มีนะครับมีตรงส่วนของ TIG นะครับ iMax อยู่ที่ 28 แอมป์นะครับ I Efficiency อยู่ที่ 21 แอมป์นะครับMMA iMax อยู่ที่ 43 แอมป์นะครับผมiMax I Efficiency อยู่ที่ 33 แอมป์ส่วน Plasma iMax อยู่ที่ 38 แอมป์ I Efficiency อยู่ที่ 30 แอมป์นะครับดังนั้นตรงส่วนของนะครับเครื่องตัวนี้นะครับควรที่จะใช้เบรกเกอร์สักประมาณ อย่าต่ำกว่า 32 แอมป์นะครับดูแล้วนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ตัดกระแสสูงสุดอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ถ้าจะให้ดีก็ใช้เบรกเกอร์คุมสัก ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือประมาณ 50 แอมป์ก็น่าจะ cover ทั้งหมดนะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ประมาณสัก 40 แอมป์ก็ได้นะครับหรือ 32 แอมป์ก็พอก้อมแก้มนะครับผมก็ยังพอใช้งานได้แต่ถ้าเป็น 20-25 แอมป์เนี่ย เบรกเกอร์มีโอกาสที่จะตัดได้สูงนะครับผมเบรกเกอร์บ้านเรานะครับ